สวัสดีครับกลับมาพบกับลาบกัน ดัง
ครับ
รายการ
อ๋อตี 10ใช่ไหม
ไม่ใช่
อะไรล่ะ
รายการนะ
ช่อง 3เหรอช่อง3
ไม่ใช่ช่อง3
อ๋อ Fab Gamer TV นะครับก็
อ๋อโอเคผม
ฟีฟ่าออนไลน์นะครับออนไลน์ 3
โอเค นี่ก็เป็นแขกรับเชิญผม แขกรับเชิญ
ก็ชื่อดังนะครับ
ชื่อดังนะครับกูต้องพูด
อ๋อผมไม่ให้คุณพูดอะครับผมมาใส่
โอเคครับ โปรไฟล์
ก็ทีมผมก็มีแค่นี้กับคุณเอกนะครับ
ครับ มันอาจจะกระตุกหน่อยนะ ไม่ใช่เพราะคอมผมนะฟีฟ่าครับ บอกตรงๆนะครับ บอกซะตรงๆเลยนะครับ เมื่อกด อาจจะ ดุบๆดับๆเลยครับตอนเนี้ย กดจะพูดชื่อรายการถูก มึงเอาสตี10ช่อง3ทุกอย่าง มึงไม่เอาช่อง7ด้วยล่ะ
ก็ อ๋อก็ขี้เกียจพูดนะครับ
มึงไม่เล่นช่อง7ด้วยล่ะฮะ ไปเป็นน้อง น้าต้อยเลย อาคมด้วย วิ่งเร็วไปไหนวะไอ้ฮาเบลกูรู้แล้วมึงใช้คีย์บอร์ดแน่ๆ
ก็ใช้คีย์บอร์ดเลยครับ
ไอ้สัส กูแพ้ ไอ้ ดังครับ
ครับ
ให้เกียรติกูบ้าง
ผมใช้จอยแล้วมันเล่นยากครับ
ให้เกียรติกูบ้าง เว้นใจให้รักนะ
ส่งฮะ เดี๋ยวผมอ่อนให้ครับ
โหโหอ่อนให้อ่อนให้มึงวิ่งปุ๊ดเลยนะ บาซึม
อ่อนให้ไหมล่ะครับ
อ่อนเนี่ย คุณอะต้องอ่อน ต้องอ่อนให้ผมครับ ไม่ได้ครับ มันไม่ได้นะครับ ส่งแม่ง วางแม่งเนี่ยตุบปุ๊บปับแม่งซ้ำแม่งซ้ำเลยครับแมนซ้ำ เกิลซ้ำ ปุกซ้ำตำบัมบาซึม ตำบูมปังบูม
โอ้
บูม
ยิงเอานุกนะครับ
ยิบเอาหน่อย เดี๋ยวสักพักขี้นกตกมาให้
ไม่หานะ
ไม่ เฮ้ยเดี๋ยว
1-0ไปแล้วนะครับนิเกโดก็ขอเล่นท่าหน่อย you fuck you
คือปัดแมงวันตรงตะข่ายใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ เห็นขี้มุกมันตกครับ
ปัดแมงวันตรงตะข่ายอ่ะ เชื่อละล่ะ I want to count down ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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 
โห ล้มกันสองคนเลย
ตื้อตื้อ อะไรนะ
ก็โกผมคาสิยะมีสองแขนนะครับมีสี่ตีนนะครับ
ฮะ เดี๋ยวมึงคุยกับกูก่อน ใครยัดพ่องมีสี่ตี
คุณเอกรู้ไหมครับว่าหมาอะไรมี8ขาครับ
ไม่รู้ครับ
อยากรู้ไหมครับ
อยากครับ
หมาติดโป้งครับ
หมาติด แล้ว หมาอะไรหมาพันธุ์อะไรเข้าบ้านไหมครับ
อ๋อล็อกไวเลอร์ครับ
เข้าบ้านไม่ได้ครับ แล้วว่า
ถูกต้องไหมครับ
แล้วพันธุ์อะไร โอ้ยสัตว์เยอรมันเย็ดเป็ด
พันเลย <laughs>
โอ้ยเอ็มเอ็นยูเย็ดเป็ด มึง เฮ้ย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 
โอ้ แบบสวยอีกลูกนะครับนิกเกโด อ้าวแต่ดีแดดแต่ดีแดดแต่แต่
เดากันอยู่มึงจะแตะอะไรล่ะ
แต่ แต่แต่ดีแดดอ้าวก็
เดี๋ยวเมื่อกี้แม่งวิ่งไปชาร์จตั้ม เดากันเลยครับเมื่อกี้ ชึบ ชึบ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 สแมั
เท่ครับ
ใจวะ โอ้ยเหี้ย ด่าซะตรงๆเนี่ย เฮ้ยเหี้ยมีอะไรมา
มีอะไรใช่ไหมครับ
มีอะไรมา เดี๋ยวแป๊บนึงรีบยิงเข้ารีบยิงเข้าแล้วไปดูเมียก่อน ไอ้สัตว์ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
รีบไปไหนครับ
โอ้ผมไม่ให้เห็นผมไม่เห็นผมไม่เห็นเดี๋ยวแม่งแอดเมียกูอีก ไอ้สัตว์
โอ้ยิงไปไหนครับยิงเอาโชคเอาชัยเหรอครับ
ยิงเอาให้ตอนนี้ครับตอนก็ยิงยิง fuck you suck it bitch
เขาเรียกว่ายิงออกครับ
bitch bitch ยิงเอานกเว้ยสัตว์
อ้าวก็จบครึ่งแรกไปนะครับคุณโต้
โอ้ย fuck you man
เอ้ยคุณ เอก ก็
fuck you fuck you fuck you man
คุณเอกเสียประตูให้ผม2-0นะครับ
ไอสัตว์มันเสียตัวเลยไอ้เหี้ย
สุดยอดเลยครับ
ถูกต้อง โอ้ยสัตว์ เสียบ <laughs> เสียบแบบตรงแนวครับ
หัวล้ออะไรครับ
ตอนแนวตอนแนวครับ
หัวล้ออะไรครับ
หัวเราะเนี่ย
อยากเห็นนิกเกโดแฮตทริกไหมครับเดี๋ยวผมทำให้ดู
แฮตทริกคืออะไรครับ กูรู้ครับ ยิง3ประตูรวดครับเขาเรียกว่า ถ้ายิง15ตัวรวดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
Immortal ครับ
ถ้า2ตัวเนี่ย
ก็ triple kill ครับ
double tap แบบ จัดลักจะ double tap
อ้าวส่งไปไหนครับ
สลิดติดคอเนื่องจากเป็นหวัด โปรดใช้น้ำยาน้ำผึ้งมะนาว ตัดกระต่ายบิน
โอ้ ลูกนี้บุฟเฟิลปัดได้ไงครับผมก็งง
ผมเหนียวอ่ะ แบบนี้แหละไม่อาบน้ำไม่อาบ
เหนียวเหรอครับ
ไม่ค่อยชอบเลย
เหนียวเหนียวเหนียวเหรอเดี๋ยวยิงโชว์ครับถ้าเหนียว
เหนียวตัว เหนียวตัวครับ
ดูครับอุ้ย แฟรงค์เริ่มผ่านครับ ส่งไปให้ เอเนฮาซา เอเนฮาซารับไม่ได้ครับ ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น อะไรควายฟงครับ อ้าว
เอา
เข้าอีก อะไรวะ โกงยังไงครับ
คุยโกงไอ้สัตว์
ผมไม่ได้โกงครับ
เยอะ คุย พองโกง เนี่ยแพ้ละพัน
เอ้ยโกแม่งรับก่อน
เอาเฮีย มึงจะล้มทำไมเฮีย บอลแม่งขึ้นไอ้เฮียนี่ลง
เออ
ไอ้สัตว์
โคตรเหนียวเลยครับโกเนี่ย
Fuck you baby baby no ไอ้สัตว์ no
ลูกตั้งเตะนะครับเลย
ส่งมาไปขวามันแดก บะซึมบะซึม มึงอะไรวะฮะไอเบลฮะมึงขวดเหรอฮะฮะ ส่งมังไปลี เฮ้ยเฮ้ย มึงมาได้ยังไง ปล่อยออกไป อย่างที่เป็น
อย่างที่เป็น
เป็นนะฮะจ้ะฮะ เป็น อุ้ย ผมพูดผิด10 วินี่หว่า
อุ้ยเปิดโคตรสวยอ่ะ
จริงอ่ะ
เฮ้ยอัดคลิปใหม่ก่อนอัดคลิปใหม่ก่อนคุณเอก
รู้แต่ ยัง
stop ก่อนไหมครับ อะไรครับ
ไม่จบครับ
มันจะหมดคลิปยังครับ
ยังครับ นี่8 นาทีเลย
อีกกี่นาทีนะ
เนี่ยอีก2 นาทีครับ
เออได้อยู่ได้อยู่
มึงถามกูไหม กูได้ไหมเนี่ยกูโดน เจ้าภาพโดนไหมครับ2-0ครับ หมดอารมณ์เลยว่ะ มาแข่งกับมึงเนี่ย กูแพ้ทุกรอบเลยครับ นี่ไอแมตช์ที่ชนะกูก็ไม่ได้ถ่าย
ก็ ทดอีก5 นาทีนะครับ อ้าวตอเลส
ยิงแม่งให้ไอสัตว์
แม่ง
ไอสัตว์ มึงขวดอะไรวะไอ้เหี้ยขอยิงสักลูกเถอะ
ไม่เข้า
ไอสัตว์
ดูตั้งเตะนะครับ
ไอ้เหี้ย
ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
สวัสดีครับ
อ้าวยังไม่จบนะครับ
ยังไม่จบไอ้สัตว์มึงจะ
ขอจบคลิป
ไม่จบ
แฟบเกมเมอร์ทีวี
ฝากกดตามตามด้วยครับ skype
Subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ตะไคร้อยู่ข้างล่างนะครับ
ตะไคร้พองครับ
ก็
ฝากกดติดตามและ ฝากกดไลค์
คุณเอกครับ
ตามด้วยแชร์ ครับผม
จบคลิปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ